กำลังเล่นอะไรกันลูก ดูดู เสื่อปูพื้น กลายเป็นที่เล่นของสองตัวตึง พังหมดแล้วมั้งลูกฮะฮะเสื่อเนี่ยพังหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ ฮะ ดู ทำเป็น บ้านหลังไปแล้ว หืมหืมอะไรอะลูก หืมไหน ดูดู น้องไทม์ จากที่ปูพื้นดีๆ กลายเป็น ทำเป็นบ้านไป ไหนลูก หืม